เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่จัดงานฉลองวาระครบรอบ หนึ่ง ปี และเซ็นทรัลกาดสวนแก้ว จัดงานฉลองครบรอบ ยี่สิบสอง ปี พร้อมมอบข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับผู้ที่ไปร่วมงานปปจ.จังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมต่อต้านคอร์รัปชันเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เพื่อรณรงค์ให้สังคมไทยเป็นสังคมโปร่งใส ปลอดการทุจริตและคอร์รัปชันบนดอยอินทนนท์อุณหภูมิลดลงด้านสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เตือนประชาชนรับมืออากาศเปลี่ยนแปลงในช่วงสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะในรายการข่าวท้องถิ่นพบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้ค่ะวันนี้พบกันในวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะอยู่กับดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานค่ะวันนี้มีหลายประเด็นข่าวนะคะที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ค่ะรวมไปถึงเซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะคะก็ได้จัดงานในวาระครบรอบ หนึ่ง ปีของเซ็นทรัลเฟสติวัลและ ยี่สิบสอง ปีของเซ็นทรัลกาดสวนแก้วพร้อมมอบข้อเสนอสุดพิเศษให้กับผู้ที่ไปร่วมงานด้วยค่ะนายนาวินสินธุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในงานฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ภายในงานมีการประกาศรางวัลเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ไอเดียอวอร์ด สองพันสิบสี่ มอบให้แก่บุคคลดีเด่นในด้านต่างๆที่ทำคุณประโยชน์และร่วมสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงภาคเหนือจำนวน
เนี่ยอย่าง Midnight Sale นะคะเป็นโปรโมชั่นซึ่งผ่านมาซึ่งใครๆก็รู้ว่า Midnight Sale เป็นเอ่อเป็นเซ็นทรัลเนี่ยเป็นห้างแรกที่ทำ
สิบ เอ็ดท่าน การแสดงแฟชั่นโชว์จากนายแบบนางแบบ ในโครงการเซ็นทรัลไวคลับโมเดลเซิร์ช
Midnight Sale เนี่ย
รวมไปถึงผู้ที่ได้รับรางวัลและผู้ที่ไปร่วมงานนะคะก็จะได้บันทึกภาพเป็นที่ระลึกร่วมกับดาราชื่อดังนะคะโป๊ปธนวัฒน์นะคะ
โตขึ้นมาประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเฉพาะเฉพาะส่วนช่วง Midnight Sale นี้นะคะซึ่งเอ่อ เทรนด์แล้วก็คิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะดีขึ้นก็อย่างที่บอก
ในขณะเดียวกันนะคะห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะในวาระครบรอบ หนึ่ง ปีนะคะแล้วก็เซ็นทรัลกาดสวนแก้วในวาระครบรอบ ยี่สิบสอง ปีค่ะก็ได้จัดกิจกรรมพร้อมกับมอบข้อเสนอสุดพิเศษนะคะให้กับผู้ที่ไปร่วมงานนะคะ
ก็ ทางเราเนี่ยก็ร่วมกับ พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ หลายๆท่านเพื่อ คัดเลือก
ชวนช็อปกับโปรโมชั่นเซ็นทรัลเชียงใหม่ Anniversary นะคะเพื่อฉลองครบรอบหนึ่งปีและยี่สิบสองปีนะคะ
บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับเชียงใหม่เนี่ย เราเลือกกันไว้อยู่ที่สิบเอ็ดท่าน เดี๋ยวเราจะมีการมอบรางวัล
อาทิทุกชั้นทุกแผนกเคาน์เตอร์ปกติลด
ในวันนี้ด้วยฮะ ตรงนี้ถือเป็นห้องรางวัล
สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ถือว่าเป็น
ค่ะแผนก Beauty Gallery นะคะลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ช็อปผ่านบัตร The One Card ค่ะครบ หนึ่งพัน บาทรับฟรีของขวัญมูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะคะ
คือกระตุ้นให้
พร้อมร่วมสนุกลุ้นของรางวัลอีกมากมายตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
มีบัตรเครดิตเองก็ ผ่อนบัตร
สิบสี่ธันวาคมค่ะ
ได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะมีการทั้งบัตรเครดิตเองทั้งตัวห้างเองทั้งตัว
ที่บริเวณห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่และห้างเซ็นทรัลกาดสวนแก้วค่ะ
The One Card เองอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะ tag team กันทำโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมที่ไปเที่ยวเซ็นทรัลเฟสติวัลรวมไปถึงเซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะคะอย่าลืมแวะไปลุ้นของรางวัลนะคะที่บริเวณบูธจัดงานได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบสี่ ธันวาคมค่ะข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะปปจ.จังหวัดเชียงใหม่ค่ะร่วมกับสถานศึกษาต่างๆหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์การต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์จังหวัดเชียงใหม่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่จัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานภายในงานมีประชาชนนักเรียนนักศึกษาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติโดยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการต่อต้านทุจริตและตระหนักถึงภัยของการทุจริตที่ส่งผลเสียหายต่อการพัฒนาความเจริญของประเทศรวมไปถึงการทุจริตระหว่างประเทศที่มีรูปแบบซับซ้อนมากขึ้นอันเป็นผลมาจากความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการสื่อสารคมนาคมไร้พรมแดนที่เอื้อให้การทำทุจริตและคอร์รัปชันง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะดังนั้นจึงได้กำหนดให้วันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปีค่ะเป็นวันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันสากลหรือ International Anti-Corruption Day นะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าประชาคมโลกให้ความสำคัญต่อการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันปปจ.จังหวัดเชียงใหม่ค่ะจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษาซึ่งถือว่าเป็นอนาคตของชาตินะคะได้ตระหนักถึงผลเสียที่เกิดจากการคอร์รัปชันพร้อมช่วยกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันพร้อมช่วยกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งความสุจริตและโปร่งใสเป็นธรรมซึ่งรูปแบบของการจัดงานในวันนี้ค่ะมีการตั้งขบวนบริเวณข่วงประตูท่าแพนะคะเดินรณรงค์มาตามเส้นทางถนนราชวิถีถนนพระปกเกล้าค่ะไปยังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์การเดินขบวนพาเหรดแฟนซีนะคะรวมไปถึงการเดินขบวนต่อต้านคอร์รัปชันของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนด้วยค่ะ
นี่แหละฮะแสดงถึงความเข้มแข็งครับของหน่วยงานและองค์กร
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะจัดขึ้นเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะคะที่จะช่วยรณรงค์ให้การคอร์รัปชันทุจริตหมดไปจากสังคมไทยของเรานะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการนำเสนอ รายงานสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่มีอากาศที่เย็นลงอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดค่ะสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนนะคะให้รับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ ทันตแพทย์ดรสุรสิงห์วิสรุตรัตน์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงหนาวไม่กี่วันแล้วเปลี่ยนเป็นร้อนนะคะ อุณหภูมิในรอบวันแตกต่างกันมากกว่า สิบ องศาเซลเซียสค่ะ คือในช่วงเช้านะคะจะมีอากาศที่หนาวส่วนบ่ายจะมีอากาศที่ร้อนนะคะอาจส่งผลให้พี่น้องประชาชนป่วยเป็นโรคไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ได้ในช่วงนี้นะคะ โดยเตือนให้พี่น้องประชาชนนะคะทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะ ให้เข้ากับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงสัปดาห์นี้ รวมไปถึงแนะนำให้ประชาชนนะคะ รับประทานอาหารที่ครบถ้วนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคต่างๆที่จะตามมาค่ะ สภาพอากาศวันนี้ค่ะ ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองค่ะ วัดได้ที่บริเวณยอดดอยนะคะ เจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ จุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะ วัดได้ หก องศาเซลเซียส ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะ วัดได้ สิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส เช้านี้อากาศเปิดนะคะ ไม่มีเหมยขาบ โดยนักท่องเที่ยวสามารถขับรถขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะที่บริเวณอุณหภูมิพื้นราบนะคะ ในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วัดได้ในช่วงเช้านี้นะคะ ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุด ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ และตลอดสัปดาห์นี้นะคะ จะอยู่ระหว่าง สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะต้องฝากไปยังคุณผู้ชมนะคะ ในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ไปจนถึงวันศุกร์ต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อไม่ให้ป่วยเป็นโรคไม่ว่าจะโรคไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่หรือโรคอื่นๆก็ตามนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารในรอบวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารในจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประจำทุกวันนะคะ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ และหากวันไหนคุณผู้ชมพลาดการติดตามรับชม หรืออยากจะชมย้อนหลังนะคะ ก็ชมได้เช่นเดียวกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ